สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำพุดดิ้งคัสตาร์ดคาราเมลสไตล์ญี่ปุ่น พุดดิ้งสูตรนี้นะคะทำง่ายใช้กระทะเพียงแค่ใบเดียว ก็สามารถทำพุดดิ้งเนื้อเนียนเด้งน่ากินแบบนี้ได้ค่ะ มาดูวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมต่างๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปในหม้อแล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไป เคี่ยวน้ำตาลให้เป็นซอสคาราเมลแบบนี้ค่ะ ความเข้มของสีคาราเมลนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ พอได้สีคาราเมลตามที่เราต้องการแล้ว เติมน้ำอุ่นลงไปค่ะ ปิดแก๊ส เทซอสคาราเมลใส่ลงไปในถ้วยพุดดิ้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียมทำเนื้อพุดดิ้งกันค่ะ เริ่มจากการตีไข่ขาวกับไข่แดงให้เข้ากัน ไข่ขาวกับไข่แดงเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้พักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้ว เทนมสดลงไปในหม้อที่เราใช้ทำซอสคาราเมล ใส่น้ำตาลลงไป อุ่นนมด้วยไฟกลางค่อนข้างอ่อน ระหว่างที่อุ่นนมเราก็จะหมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะ คนจนน้ำตาลละลาย น้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะเทส่วนผสมไข่ลงไป คนให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้ส่วนผสมของพุดดิ้ง เอาส่วนผสมพุดดิ้งที่เตรียมไว้ เทลงไปในถ้วยพุดดิ้งค่ะ กรองด้วยกระชอนตาทีหนึ่งครั้ง แล้วใช้พลาสติกแรปวางบนถ้วยพุดดิ้งค่ะ เพื่อเอาฟองเล็กๆที่อยู่บนหน้าพุดดิ้งออก และปิดถ้วยพุดดิ้งด้วยกระดาษฟอยล์ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเติมน้ำลงไปในกระทะ ความสูงของน้ำให้สูงประมาณครึ่งหนึ่งของถ้วยพุดดิ้งค่ะ ต้มจนน้ำเดือดเสร็จแล้วก็วางผ้าขาวบางลงบนกระทะ แล้วก็วางถ้วยพุดดิ้งลงไปค่ะ ต้มจนน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วลดไฟอ่อนสุดค่ะ นึ่งพุดดิ้งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พุดดิ้งคัสตาร์ดคาราเมล สไตล์ญี่ปุ่น รู้วิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบอยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปทำอาหารง่ายๆ คลิปทำขนมง่ายๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ